ความรักก็เหมือนกุ้งเผาฮะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคาอาสึเองนะหนุ่มโอตาคุโง่ๆที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งในแถบทวีป Southeast Asia ซึ่งช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าผมนั้นลงคลิปน้อยมาก แถมคลิปเนี่ยยังรั่วอีกต่างหาก ซึ่งมันก็เนื่องมาจากเวลาที่ผมมีน้อยและบวกเข้ากับความขี้เกียจของผมด้วยแหละนะทำให้คลิปเนี่ยมันออกมาคุณภาพค่อนข้างจะแย่นะผมซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอเป็นคลิปง่ายๆเลยละกันนะครับผมกับ สิบอนิเมะพระเอกนางเอกเป็นแฟนกัน ซึ่งจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยครับอ๋อแล้วก็มันไม่ได้เปิดมาปุ๊บเป็นแฟนกันเลยนะครับ Itazura na kiss แกล้งจูบให้รู้ว่ารักอนิเมะที่ค่อนข้างจะเก่าหน่อยนะแต่ก็สนุกมากอนิเมะสุดหอมหวานของคู่พระนางที่ต่างกันสุดขั้วอย่างโคโตโกะไอฮาระสาวใสซื่อที่อ่อนในเรื่องของการเรียนที่ได้ตกหลุมรักอาโอกิอิริเอะหนุ่มหล่อสุดอัจฉริยะที่แสนจะ perfect ไปทุกๆด้านเธอได้รวบรวมความกล้าเขียนจดหมายรักไปหาเขาแต่เขากลับไม่สนใจเธอจนกระทั่งวันหนึ่งบ้านของเธอที่พ่อของเธอได้สร้างไว้ใหม่เนี่ยได้พังลงมาหลังจากเกิดแผ่นดินไหวไม่กี่ริกเตอร์ทำให้เธอนั้นต้องย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนพ่อและบังเอิญบ้านที่เธอย้ายไปมันก็คือบ้านของพระเอกนั่นเองเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็อย่าลืมไปดูกันได้นะผมสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ tsuki ga kirei ความรักที่ใสซื่อบริสุทธิ์ที่สุดคือความรักในช่วงวัยเรียนเพราะมันคือความรักที่เกิดขึ้นจากคนสองคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กันเป็นความรักที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย tsuki ga kirei คืออนิเมะที่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักในช่วงวัยเรียนที่แสนจะธรรมดาแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเนี่ยออกมาได้ดูดีมากแล้วก็โรแมนติกสุดๆเลยนะคือเรื่องราวเนี่ยมันจะกล่าวถึงสองตัวละครเอกของเราที่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากแล้วก็สนุกมากๆเลยนะฮะโคตรโรแมนติกเลยอะคือใครที่เรียนจบไปแล้วมาดูเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าทรมานมากนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้คุณอยากกลับไปช่วงวัยเรียนมากๆเลยนะผมเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ Wotaku ni Koi wa Muzukashii หรือที่หลายๆคนเรียกว่าโอตาคุวัยทำงานนะเป็นอนิเมะที่ถ่ายทอดเรื่องราวของโอตาคุที่อยู่ในช่วงของวัยทำงานที่หลายๆคนหรือแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยก็อยากที่จะมีชีวิตแบบนั้นบ้างนะคือทำงานมีเงินซื้อมังงะ figure อะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะประมาณนั้นนะครับผมโดยเรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงโมโมเสะนารุมิสาวโอตาคุที่ได้มาพบเจอกับเพื่อนสมัยเด็กอีกครั้งในที่ทำงานอย่างนิฟูจิฮิโรทากะซึ่งด้วยความที่ว่าทั้งสองคนนั้นเป็นโอตาคุเหมือนกันเนี่ยจึงเข้ากันได้ดีจนพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความรักอะไรประมาณนี้นะก็เป็นเรื่องที่บอกเลยว่าดูแล้วฟินมากแล้วก็อิจฉาโคตรๆเลยนะผมอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างจังเลย Kishuku Gakkou no Juliet รักลับๆข้างหอของนายหมาและน้องแมวอนิเมะ romance comedy ที่มีกลิ่นอายความเป็นฮาเร็มหน่อยๆกับเรื่องราวความรักต้องห้ามของอินุสุกะโรมิโอหัวหน้าหอพักจากประเทศโทวะที่มีต่อหัวหน้าหอพักรัชรัตเวสจูเลียตเปอร์เซียซึ่งหลังจากที่จูเลียตได้ตอบรักจากโรมิโอก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องคบกันอย่างลับๆเพราะว่าโรงเรียนที่ทั้งสองคนอยู่เนี่ยคือโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นมาจากสองอาณาจักรที่เคยเป็นศัตรูกันทำให้ชีวิตของทั้งคู่เนี่ยวุ่นวายมากขึ้น Kaichou wa Maid-sama! สาวเมดผจญหนุ่มสุดป่วนอีกหนึ่งอนิเมะโรแมนต์ที่ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็ยังคงสนุกและก็ฟินมากโดยเรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงนางเอกของเราที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยได้สร้างหนี้สินและก็หายตัวไปเธอจึงต้องอยู่กับแม่และก็น้องสาวซึ่งนั่นทำให้ครอบครัวของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดสนจนทำให้เธอนั้นต้องเข้าเรียนในโรงเรียนม.ปลายชายล้วนเซกะที่ได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนสหศึกษานั่นจึงทำให้ค่าเทอมนั้นมีราคาถูกแต่เธอก็ต้องมาพบกับปัญหาใหญ่ก็คือความไม่เป็นระเบียบของนักเรียนชายในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายที่ผิดระเบียบความสะอาดของโรงเรียนสารพันปัญหาเธอจึงได้ไต่เต้าจนได้มาเป็นประธานนักเรียนหญิงคนแรกของโรงเรียนเพื่อเปลี่ยนแปลงโรงเรียนนี้ให้ไปในทางที่ดีขึ้นถึงแม้เบื้องหน้าเธอคือประธานนักเรียนจอมโหดแต่หลังเลิกเรียนนั้นเธอต้องไปทำงานที่ร้านเมดคาเฟ่เพื่อช่วยค่าใช้จ่ายภายในบ้านจนแล้ววันหนึ่งความรักของเธอก็ถูกลงรู้โดยทาคุมิ Bokura wa Minna Kawai-sou รวมพลคนแอบรักหอพักอลวนอนิเมะสายฮา comedy ที่ผสมผสานความเป็นโรแมนต์ภายใต้หอพักสุดเพี้ยนที่เต็มไปด้วยคนแปลกๆโดยเรื่องราวเนี่ยก็จะกล่าวถึงคาซุนาริอุสะหนุ่มมัธยมปลายที่ต้องอาศัยอยู่คนเดียวภายในหอพักคาวอิโซเพราะว่าครอบครัวของเขานั้นต้องไปทำงานที่อื่นซึ่งภายในหอพักนี้เนี่ยก็มีแต่คนนิสัยแปลกๆอาศัยอยู่แต่ในบรรดาผู้อาศัยอยู่เหล่านั้นก็มีคาวาอิริสึรุ่นพี่ที่โรงเรียนที่เขาเนี่ยแอบชอบอาศัยอยู่ด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ลองไปดูกันได้ฮะกับรวมพลคนแอบรักหอพักอลวน Tamako love story ตำนานรักทามาโกะอนิเมะภาค The Movie ของทามาโกะมาร์เก็ตตลาดป่วนก๊วนทามาโกะนะซึ่งในภาคนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยจะไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่นะเพราะว่าเรื่องเนี่ยจะเน้นไป comedy slice of life ซะมากกว่าแต่ในภาค Tamako love story เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องราวของความรักของมาจิโซแล้วก็ทามาโกะนะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีมากสำหรับใครที่ดูแบบตัวของดูอนิเมะทีวีซีรีส์ไปแล้วเนี่ยอย่าลืมมาดูภาค The Movie กันด้วยนะครับเป็นเรื่องที่สนุกมากจริงนะ High Score Girl เซียนสาวกำกับเกมรักอีกหนึ่งอนิเมะที่เหมือนดังจดหมายรักจากยุค เก้าสิบ ที่นอกจากได้ความฟินของคู่พระนางภายในเรื่องแล้วเนี่ยยังฟินไปกับเกมในสมัยเด็กอีกด้วยโดยเรื่องราวเนี่ยจะกล่าวถึงฮิกุชิฮารุโอะเด็กหนุ่มผู้ไม่ได้ความแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขานั้นมั่นใจในตัวเองมากๆก็คือเขานั้นเป็นคนที่เล่นเกมเก่งแต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องมาแพ้ให้กับเพื่อนสาวร่วมห้องที่เป็นเด็กคุณหนูผู้เพียบพร้อมซึ่งต่างจากตัวของเขาสุดขั้วนั่นจึงทำให้เขานั้นตั้งเป้าหมายที่จะล้มเธอให้ได้ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยได้เล่นเกมด้วยกันมากขึ้นจนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ Mikakunin de Shinkoukei แก๊งอลวนคู่มั่นอลเวงเป็นอนิเมะแนว love comedy slice of life ที่เป็นเรื่องราวของโยโนโมริคอมเบนิที่ในวันเกิดอายุครบ สิบหก ปีของเธอเนี่ยก็ได้มีเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่ามิซุมินิคาคุยะพร้อมกับน้องสาวมาชิโร่ปรากฏตัวขึ้นมาและพบว่าเขาคือคู่หมั้นของเธอที่คุณปู่ได้หมั้นไว้ทำให้เธอนั้นต้องอาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันกับเขาจึงเกิดเป็นเรื่องราววุ่นๆขึ้นมา Karakai Jouzu no Takagi-san ก็คงไม่ต้องกล่าวอะไรมากกับเรื่องนี้นะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็เป็นอนิเมะแนว comedy romance แบบใสๆที่น่ารักมากๆนะ โดยเรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากครับผม เป็นการแกล้งกันไปแกล้งกันมาของคู่พระนางนะ โดยเรื่องนี้เนี่ยมี สองภาคนะครับผม รู้สึกว่าภาคสองเนี่ยจะมีภาคไทยด้วยนะใน Netflix เนี่ย และนี่คือรายชื่ออนิเมะที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ดูเรื่องไหนไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์ความรู้สึกกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากผมแนะนำอนิเมะแนวไหนอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขอกันได้นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบายฝันดีครับ